หรอครับหรอครับมันใหญ่ไปป่ะครับเนี่ย ย่อขนาดไหน
ย่อขนาดเหรอ กระบองงูคองไงครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้
เว้ยเป็ดโคตรลบเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
นี่ครับนี่
อะไรครับ
โปรโมทนะครับยืมเพื่อทางโปรโมทหรอสวยไหม แฟชั่นกาชา V7 ครับ นี่
อะไรงานปีกแล้วครับอะไรเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บครับเดี๋ยวมีอีกเซตนึงมีอีกเซตนึง แฟชั่น ขออนุญาตโปรโมทหน่อยนะ ช่องทางโปรโมทนะ นี่ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยอันนี้สวยนะ เนี่ยเฟี้ยวเลย ข้างล่างอะที่ยืนอะข้างล่างอะ
น้ำอ่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวครับเฟี้ยวเฟี้ยวนี่อันนี้โหดจัดอะอันนี้เท่อะเฮ้ยมี
V7 ครับกาชา V7 ครับ
กาชา V7 เลยครับโอ้ย
ทิปเป้ครับทิปเป้ครับทิปเป้
ไม่ GM
พี่เกนเลย
ticket ครับ ticket อะไรครับ
โอ้ยโคตรเท่งานฟรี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 ครับงานฟรี
มีนี่ไหมครับ
ได้
มีเพื่อนผมจะเติม
มันหน่วงด้วยครับเมื่อกี้ที่ผมโดนตีแล้วมันหน่วงเลยอะ
เฮ้ยเจมส์ครับเจมส์ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนไปเอาปืนได้ไหมครับ คือมันใหญ่ไปครับอันเนี้ยกระบองอะ
อยาก
ไม่ได้ครับ
ใหญ่เกินครับ
บูคองครับบูคองบูคอง
ไม่แล้วโดนตีแล้วแม่งแดงหักหน้า
กินกันได้ที่พวกเขา
อันนี้ถือกระบองไม้ไผ่มาหรือเปล่าเขามีใหญ่
บอกว่าเอาแบบใน
ที่มือน่ารักอ่ะมือนี่
ใช่
ว่ามันเยอะเกินไปนะผมว่าเอาแค่แบบอุ้ย
คิดครับคิด
เอฟเฟกต์โคตรเท่
คิดนี่ครับคิดผมเอาปืนครับผมเอาปืนครับผมเอาปืน คิดผมเอาปืนครับเอากลับไปด่วนเลยเอากลับไปด่วนเลย ผมเอาปืนดีกว่าผมเอาปืนดีกว่าผมเอาปืนดีกว่า คิดผมเอาปืน
โคตรเท่โคตรเท่
มันไม่เท่อันเนี้ยโอ้
นึกว่าเปิดโปก
มันใหญ่จะตายก็เท่ดีนะ
เหมือนเล่นแบบโอ้
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ครับ
มานี่ครับคุณคิดมานี่หน่อย เนี่ยน้องอ๋อเฮ้ย ผมเอาปืนให้ไปอันหนึ่งอะ
ได้ครับได้ได้
ซื้อเบสอะครับแล้วซื้อเบสอะ
คือเบสเหรอผมหาบันดีก่อน เดี๋ยวซื้อเบส คนน่ารักอะ
เฮ้ยเท่จังอะ เฮ้ยมันดูแบบเล็กเฮ้ย
เหมือนพี่แสดงหนังจีนเลยอะพี่
จริง
เหมือนพวกจอมยุทธอะเหมือนพวกจอมยุทธอะ
กำลังภายในอะพี่
เฮ้ยเฟี้ยวอะ
มันไม่มีแบบผ้าควักออกจากกระเป๋าครับ
เสียอย่างเดียวนะเสียกระบองอ่ะตอนเนี้ย
เออแบบเปิดปอกอะเปิดปอกอะเปิดปอกอะ
เปิดบอกไม่น่ามี
ไม่มีอะโอ้มันไม่เท่เลย
โอ้
แบบจังหวะที่ว่าดึงมาตรงเอวอะครับ แล้วก็ต้องแบบดึงออกฝักหน่อยครับต้องมีตรงนี้ต้องมีหน่อย
พี่หมึกพี่เดียวนะพี่
เสียตรงกระบองอย่างเดียวอ่ะผมว่านะ
มันต้องเอาฟาดหน้าได้แบบว่า ฟาดเต็มที่
ปืนแทงมีเอฟเฟกต์ด้วย
แทงมีเอฟเฟกต์ด้วยเออไม่รู้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เห็น
ไหนไหนครับปืนผมมา
แต่ครับแล้วเป็นคนด้วย
งั้นผมใช้
ขึ้นจอ
ผมขอจะซื้อแบบเดิมแบบเดิมเดียวอะ เฮ้ย โอ้ย ไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ กระบองน่าดีดีกว่า ดูจาก
กระบองโคตรใหญ่อะพี่
เรียบร้อยครับปืน
อะไรครับนี่มันกระบอง
อ้าวนี่กระบองเหรอ
แต่ตอนนี้ไอ้นี่ไม่ขึ้นเอฟเฟกต์นะพี่
เอาได้ครับได้เดี๋ยวผมแจ้งให้
เฮ้ยปืนมาแล้ว
ไม่ของพี่ถือสองมืออะ สองมือนี่คืออะไรอะ
เฮ้ย มาแล้ว
พี่อยาก
สองมือสองมือคืออะไร
พี่ กับกาชาที่ผม
ไม่ สองมือคืออะไรอะ
ดูเบสครับ
อ่ะแล้วพี่คนถืออีกแบบอ๋อหรือมันมีสองอัน หรือมันมีสองแบบ
มันสองมือไงพี่แต่มันไม่ได้สองใจไงพี่
ฮะ
นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าโดนหลอกจนหลอก
แบบมันมีสองแบบ
อ๋อมันมีสองแบบ
ใช่อันนี้ต้องถามคนนี้เลยถามคนนี้เลย
อ่ะแล้วอันนั้นคืออะไรพัดเหรอ
อันนี้คือ M9 Dagger แล้วก็
อ๋อนี่คือ อ๋ออันนี้คือ M9 Dagger ปากหลามเหรอ
ใช่
แล้ว
เหมือนพัดอะครับอันนี้มันเหมือนพัดอะ ที่มันเหมือนพัดอะเรือเหมือนพัดเรือเลยอะ เอออันนี้
เฮ้ยอันนี้เท่อะ
เหมือนกันนะครับ M9 Dagger แล้วก็ปากหลาม
อ๋อคือจะเอา skin อันไหนก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่คือที่เลือก
อันนี้ก็เท่นะเนี่ย
อุ้ยเท่จังอะ อันนี้เท่สุดแล้วนะในเนี้ยในบรรดาเนี้ย
แล้วสนับอะครับมีสนับด้วยนี่ใช่ปะ
ค่ะเดี๋ยวเพิ่มเข้ามาให้ครับ
สนับยังไม่มาเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ
ฮะ
แต่ผมได้
นายออ พี่ทรายตีบวกอะไรอ่ะ
ตีบวกหกศูนย์อยู่ครับรอดูว่าตีติดเปล่า
มีอย่างนี้
พี่เห็นสูตรที่มีโลโก้พี่หรือยัง
เห็นแล้วครับ
เอาไป
สวยมากเลย
เอาไปให้เขาดูเมื่อวานแล้ว
เจมีคิตันซิลเวอร์
เดี๋ยวรอตีบวกตีก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปตีด้วย
ซิลเวอร์ไม่มี
ตีบวกก่อนนะ
มีแค่
เลข426ครับวัน
ไปแล้วนะ
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับ อะไรนะ
อุ้ยครับ มันขึ้นเอฟเฟกต์ไหมครับ
แดงเลยครับหน้าแดงคือแบบเลย
ครับ
พี่ บัตรแฟชั่นเจ็ดนี่ ได้จากอาชานะ เวลานี่อะไรเนี่ยตุ๊กตุนอะไรนะพี่ เนี่ยพี่
มันดูตู้ไหนวะ
โอ้เจ็บนะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ขอข้าวได้ไหมครับมีข้าวไหมครับ
ใจเลย ได้ครับไอ้นี่เลยครับ
397ครับ
นี่ครับ โอเคครับที่แค่